สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand เนาะวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวจะเป็นคาตานะโคชิระเอะนะครับจะเป็นเหล็ก หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แท้ของโนบุนากะนะครับเนาะวันนี้ก็มารีวิวให้ดูอีกเล่มหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดความยาว หนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับเริ่มจากฝักดาบนะฝักดาบทำจากไม้แท้ แล้วก็ทำเป็นสีแดงนะครับแดงฝอยทองแบบนี้ สวยงามเลยนะครับตัวนี้นะอ่าสีแดงฝอยทองนะครับแล้วก็พันด้วยเชือกพันฝักสีดำเส้นใหญ่ๆแข็งๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มีการกระแทกปากฝักสีดำแบบนี้นะครับเห็นไหม อ่าสวยงามนะครับการกระแทกปากฝักด้ามจับนะครับด้ามจับจะยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับยาวอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรทำจากไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับตอกสองหมุดไม้ไผ่แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำอีกทีนึงนะครับ นี่เลยสวยงามนะครับสวยงามเลย ชุดสึบะนะครับชุดสึบะชุด fitting ตัวนี้จะเป็นลายเสือหน้าลิงนะครับลายเสือหน้าลิงเนาะวัสดุทำมาจากโลหะอัลลอยนะครับ อ่านี่เลยนะครับลายเสือหน้าลิงสวยงาม โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูใบดาบกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันกระแทกปากฝักก่อนนะครับตัวนี้นะเป็นกันกระแทกปากฝักนะครับเห็นไหม ติดกันกระแทกปากฝักเรียบร้อยนะครับสวยงามนี่เลยนะครับโอเคต่อไปใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้นะครับ เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้เนาะหนึ่งร่องเลือดนะครับเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เลยนะครับ เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้หนึ่งร่องเลือดเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบดาบสวยๆงามๆนะครับรูปทรงลงตัว ฮาบากินะครับฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับทองเหลืองแท้โนบุนากะนะครับแบบสองชั้นเนาะถอดแยกกันได้ นี่เลยนะครับ อ่าสันหนาอยู่ที่แปดมิลนะครับสันหนาแปดมิลเนาะ ใบดาบความกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะครับ ยาว เจ็ดสิบสาม เซนเนาะเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ยังเป็นคมเดิมๆจากโรงงานนะครับยังไม่มีการรับคมเพิ่มนะครับใครอยากรับคมเพิ่มนะครับก็แจ้งความประสงค์ผมได้นะครับผมจะทำการรับคมให้ฟรีนะครับโอเคครับต่อไปก็ ทดสอบให้ดูนะครับคมเดิมๆนะยังไม่เปิดยังไม่ได้รับคมเพิ่มนะครับ เปียก โอเคก็เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับใครสนใจใครอยากได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับหนึ่งศูนย์หกศูนย์แท้โนบุนากะ รับคมกดกระดาษให้ฟรี วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ